สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันเช่นเคยในคลิป อี พี ที่ หกสิบสอง สำหรับพี่น้องคนไหนที่เข้ามาฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องผู้พิชิตอุปสรรคด้วยนะครับ สำหรับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอในทุกๆคลิปหวังเพียงให้ทุกคนเลิกพนันและเป็นคนใหม่ ในปี สองห้าหกเจ็ด กันทุกๆคน หลังจากเรา คุยเรื่องแก้เครียดกันไปแล้ววันนี้ก็เข้าสู่การ เลิกพนัน อย่างเต็มอัตราแล้วกัน วันนี้มีโอกาสได้แนะนำ ลูกเพจผมคนหนึ่งชื่อน้องนัท ซึ่งก็มีไลน์ผมนี่แหละ ค่อนข้างที่จะติดพนัน หนักพอสมควร แล้วดูคลิปของผม ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีการแบบแอบเล่นบ้าง อะไรประมาณนั้น คือลงมือปฏิบัติยังไม่เต็มที่ ผมก็ได้ให้คำแนะนำกับน้องนัทไป เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนั่นแหละว่า ให้เอามือของตัวเองออกห่าง จากการเล่นพนันนะ คือบอกอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบอกก่อนที่จะทำคลิป อี พี ห้าสิบเก้า ด้วย แต่น้องนัทก็อย่างว่าแหละ ในสภาพสังคมของเพื่อนๆ แล้วกับเวลาว่างงาน ในช่วงนั้นพอดีก็ได้ทำการหุ้นกับเพื่อนแต่ตัวเองไม่มีแอป ธนาคาร ไม่มีไลน์พนันแล้วแต่ไปหุ้นความหายนะกับเพื่อนสุดท้ายก็หมด หมดแล้วก็ตามทุนต่อแล้วก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาตอนนี้เป็นหนี้อยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาท คือต้องใช้หนี้ในแต่ละเดือน เท้าความเลยนะน้องนัททำงานเป็น ช่าง อยู่ที่อมตะชลบุรี ก็ค่อนข้างที่จะเงินเดือนก็พอสมควรนั่นแหละ แต่โดยรวมแล้วติดพนันคุณก็รู้อยู่ว่ามันจะเหลือหรือไม่เหลือใช่ไหมล่ะ ทีนี้ผมก็มานอนคิด ก็คงจะมีไม้ตาย แค่อย่างเดียวที่ผมเคยใช้กับสุทินนั่นแหละ มาใช้กับน้องนัท ซึ่งปรากฏว่า น้องนัทเนี่ย ไปในทางที่ดีขึ้นเมื่อได้ยินประโยคที่จะเลิกพนันเหล่านี้ วันนี้ก็เลยได้นำประโยคเหล่านั้นมาให้ กับทุกคนฟัง คือมาพูดให้กับทุกคนฟังนะครับว่า มันมีอะไรบ้าง แล้วทำไมน้องนัทถึงสำเนียกในประโยคนี้ เหตุการณ์ปฏิบัติมันก็จะคล้ายๆกับ สมาน คล้ายๆกับพี่โต้ง แต่มันจะแตกต่างกันออกไปโดยที่ผมให้ไปเรียนรู้เองก่อน โอเคนั้นเรามาฟังประโยคนี้กันแล้วกันว่ามันคืออะไร หลายอาทิตย์ก่อนผมเคยบอกน้องนัท ไว้ว่าถ้าเราเลิกพนันไม่ได้จริงๆเลยนะ ถ้าเราจะกลับไปเล่นตลอดเวลาเลยให้เรา ฟังเสียงอยู่ สองอย่าง ให้เราอัดคลิปไว้ เสียงแรก ก็เสียงของ แม่เราให้เราโทรไปบ้านแล้วบันทึก เสียงไว้นะ ถามแม่ว่า แม่ กินข้าวหรือยัง มีเงินใช้ไหม แล้วก็ถามว่า สบายดีหรือเปล่า สามอย่างเนี้ย ให้เราถามแม่แล้วบันทึกไว้ ส่วนเสียงที่สองคือเสียงที่ มันมีในเว็บ พี่ เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย ความโชคดีกำลังอยู่ในตัวคุณ กรุณาวางเดิมพัน ซึ่งเสียงนี้เราอาจจะ ให้เพื่อนอัดวิดีโอให้เราไว้ก็ได้แล้วบันทึกใส่ไฟล์ไว้ แล้วก็ค่อย มาเปิดฟัง ให้เสียงสอง สิ่งนี้ พยายามอยู่ด้วยกันถ้าใครตัดต่อวิดีโอเป็น ซึ่งผมให้น้องนัททำอย่างนี้แหละ แล้วผมให้น้องนัทไปหาคำตอบว่าที่ผมให้ฟังเสียงสองเสียงนี้ เพราะอะไร ซึ่งน้องนัทก็ได้บอกกับผมว่า พี่ต้องการให้ผมรักแม่ เพราะว่าแม่ก็ อยู่กับเราตลอด เพราะว่าเราจะเลิกพนันได้ก็เพราะแม่นี่แหละ เพราะแม่ให้กำลังใจเราตามความเข้าใจของน้องนัทที่พูดให้ผมฟังตอนนั้น ผมก็เลยบอกน้องนัทว่า จริงอยู่น้องพูดอะไม่ผิดหรอก มันถูกหมดแหละ แต่พี่ถามน้องอย่างเดียว คือถามคำถามนะว่า มีเสียงอยู่สองเสียงเนี้ย คิดว่าเสียงไหนจะอยู่กับเราไปจนวันตาย ทุกคนตอบได้นะครับ คุณคิดว่าเสียงไหนจะอยู่กับเราไปจนตาย ระหว่างเสียงของเว็บพนัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย ความโชคดีกำลังมีในตัวคุณ กรุณาวางเดิมพันในเวลาที่กำหนดแล้วก็เสียงว่าแม่กินข้าวหรือยัง แม่มีเงินใช้ไหมแม่สบายดีไหม แล้วแม่เขาจะพูดออกมาใช่ไหมล่ะจำเสียงนั้นไว้ คุณคิดว่าอะไร คุณรู้ไหมน้องนัทตอบว่าอะไร น้องนัทตอบเสียงของแม่ แล้วคุณน่ะคุณตอบเสียงของใคร ผมบอกเลยว่า ถ้าใครตอบเสียงของแม่น่ะเหมือนจะถูกแต่ผิด เดี๋ยวเรามา อธิบาย ว่าทำไมถึงผิด เสียง ของแม่เรา ที่พูดออกมาในเวลานั้น กับเสียงของโปรแกรมอ่ะคุณคิดว่าอันไหนมีระยะเวลาได้นานกว่ากัน สำหรับใครหลายคนที่มันเลิกพนันไม่ได้ ก่อนเล่นให้ฟังเสียงนี้เอาไว้คุณคิดว่าเสียงไหน ที่มันจะอยู่กับเราไปตลอดคงกระพันเลย คอมพิวเตอร์นะครับผม มีแต่คนเราตายไปก่อนมันแหละมันโหลดมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ไอเสียงที่ สองคือพ่อกับแม่เราเนี่ยแหละที่ เราโทรไปหาน่ะ นี่แหละมันจะไปตอนไหนยังไม่รู้เลย ผมบอกน้องนัท ทุกครั้งก่อนที่จะเข้าเล่นให้ฟังเสียงสองเสียงนี้พร้อมๆกัน แล้วให้คุณนำไปคิด ว่าเสียงไหนมันสมบูรณ์แบบที่สุด คุณอาจจะถามว่ากินข้าวหรือยังเขาบอกว่ากินแล้ว แต่ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่กิน คุณถามว่าสบายดีไหม ตอนนั้นเขาบอกว่าสบายดีแต่เขาอาจป่วยอยู่แต่เขาไม่อยากให้คุณเครียด คิดมาก คุณถามว่ามีเงินหรือยัง มีเงินใช้ไหม เขาอาจจะบอกว่ามีซึ่งตอนนั้นแม้แต่เหรียญห้าเหรียญสิบยังไม่มีในกระเป๋าเลย คุณลองไป ถามเสียงที่สองดิ พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อยถ้า คุณมีเงินเลี้ยงมันจริงๆอ่ะ มีหมื่นก็หมดหมื่น มีแสนก็หมดแสน ความโชคดีจะมีในตัวคุณอ่ะอีกนานไหมถามมัน หมดไปล้านห้าหมดไปสามล้านแล้วนี่ยังไม่เห็นมีความโชคดีเลย กรุณาวางเดิมพัน ในเวลาที่กำหนดรีบ กดเลยกดโบนัสกลัวจะไม่ทัน เป็นยังไง หมด เห็นไหม ปรากฏว่าน้องนัท เจอประโยคเหล่านี้ไป เลิกพนันได้เฉยเลย แล้วก็โทรมาขอบคุณผมว่าพี่ออฟผมขอบคุณพี่มากนะครับ ที่ทำให้ผมรู้ซึ้ง ถึงคำพูดนี้ทุกครั้งที่ผมอยากเล่นผมจะเปิดก่อน ผมจะเปิดฟังก่อน เออ มันก็แปลกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกัน หรือไม่บางคนก็อัดเสียงเมียก็ได้ นั่นแหละคนที่ใช้ชีวิตร่วมกับเราแหละก็คือสำคัญที่สุดแล้ว มันดูเผินๆมันไม่มีอะไรนะแต่ถ้ามันน่าคิดนะ เราไปฟังเรื่องอะไรไม่รู้เราไปดูอะไรก็ไม่รู้ ในเมื่อตัวนี้มันเอาไม่อยู่แล้ว ก็ต้องใช้เสียงประกอบแล้ว เออสุดท้ายน้องนัทมันก็โอเคว่ะ ก็ผมบอกพวกคุณไปหมดแล้วพวกคุณเลิกไม่ได้ก็ต้องหาวิธีอื่นน่ะ อันนี้สำหรับเรื่องของน้องนัทนะ แต่ผมก็อยากจะพูดถึงพี่คนหนึ่งอ่ะที่อยู่บ้านเดียวกับผมนี่แหละ อันนี้ก็ไม่ได้นำชีวิตของพี่เขามาพูดในทางที่ติดลบนะ แต่จะพูดให้ทุกคนเห็นความเป็นจริง คือพี่ของเขาเนี่ย มีพี่น้องทั้งหมดสามคน แต่เขาก็มีแม่คนเดียวแหละ พ่อก็เสียแล้วผมเป็นเด็กผมก็ไม่เคยเจอแล้วแหละอ่ะพ่อก็เสียตั้งนานแล้ว คือชีวิตของพี่เขาเนี่ยคือไม่ได้อยู่ในครอบครัวที่แบบ สบายหรอกคือลำบากนี่แหละ พี่สาวคนโตเขาแต่งงานกับคน บ้านเดียวกันก็ อย่างว่าก็รับจ้างทั่วไปเนาะ เงินก็มี ตามที่เขามาจ้างงานเรานี่แหละ มันก็ไม่ได้แบบว่าค่าแรงขั้นต่ำเราสามร้อยห้าสิบมันไม่ใช่หรอก มันก็แล้วแต่เขาจะจ้างไปตัดหญ้าหรือไปก่อสร้างตรงไหนก็ไปกันพอได้ มีใช้ไปวันๆนั่นแหละวัดดวงกันไปวันๆ ส่วนพี่สาวคนที่สองก็เสีย ส่วนแกก็เป็นลูกคนสุดท้อง แกก็เลยมาทำงานโรงเหล็กเนี่ย กับเพื่อนๆ ใหม่ๆก็ส่งเงินไปให้แม่บ้างนั่นแหละ พอให้แกได้กินได้อะไรบ้างนั่นแหละ แล้ว หลายปีต่อมาแกไม่ค่อยกลับบ้าน ซึ่งมันเป็นทางผ่านของผมพอดี เวลาผมไปทำงานน่ะ ผมก็จะแวะเข้าไปหาแก ที่ห้องเนี่ยไม่เคยอยู่หรอก โต๊ะสนุกอย่างเดียว ผมก็เลยไปถามว่าพี่ทำไมไม่กลับบ้านกลับอะไรบ้าง เพราะว่าแม่พี่ก็มาเล่นบ้านผมอะไรอย่างงี้นะ อยากให้ แกเห็นหน้าเห็นอะไรบ้าง เขาก็บอกผมว่าพี่ไม่มีเงินว่ะ ก็พี่มาอยู่ในสถานที่อย่างนี้เนี่ยมันจะมีเงินได้ไง มันก็เป็นพนันอย่างหนึ่งแหละคือเรา เล่นแทงสนุกคือเล่น ช็อตไฟฟ้าเล่นเดิมพันกันน่ะ แต่แม่เรานอนอยู่บ้านแบบ เอามือก่ายหน้าผากว่าโอ้มันไป กินอยู่ยังไงเนาะ เวลาผมกลับบ้านทีหรือบ้านไหนเขามีการย่างเนื้ออะไรแกก็จะเรียกแกมาเนาะ ให้แกได้กินได้อะไรนั่นแหละ เวลาเราอยู่บ้านข้างกันเราจะไป ทนเห็น เพื่อนบ้านเนี่ยไม่มีใครดูแลแบบ ไม่ได้กินได้ไงก็ต้อง ช่วยเหลือกัน แล้วก็พยายามมองมองแกว่าแกจะหน้ามืด เป็นลมหรือเปล่าช่วยช่วยกันดูไง เชื่อไหมมันมีปีห้าเก้าอ่ะ ผมกลับบ้านไปปีนั้น ซึ่งพี่คนนี้เขาก็ ใช้ชีวิตอย่างนี้แหละในโต๊ะสนุก แล้วผมก็ซื้อเบียร์ ไปให้ แกกินนี่แหละ เพราะว่านานๆทีก็ให้แกได้สัมผัสในจุดนี้บ้าง แล้วก็ขนมบางส่วนเนี่ย แกก็ ถามผมว่าเห็นมันบ้างไหมอะไรเงี้ยผมว่าเห็นผมผ่านไปทำงานแวะเข้าไปกันอยู่โต๊ะสนุกกันแหละ บอกว่าไม่มีเงินกลับบ้านผมก็พูดตามภาษาผมไปงั้นแหละแล้วผมก็เข้าไป ในบ้านเพื่อไปเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ย คุณเชื่อไหมผมออกมาแกนั่งร้องไห้ ผมเลยบอกว่าโอ้ยายร้องไห้ทำไมอะไรเนี่ย คำพูดที่มันหลุดจากปากแก รู้ไหมแกพูดมาว่าไง บอกมันเด้อ ถ้ากูตายไปมาเผากูด้วยโอ้โห ถ้าเป็นคุณคุณจะคิดยังไง บอกว่ายาย ไม่ต้องร้องไห้หรอผม เดี๋ยวผมไปบอกเขาให้ แกก็นั่งเช็ดน้ำตาบอกว่ากูก็รักมันนี่แหละ เห็นมันเป็นลูกคนสุดท้อง แต่ถ้ากูตายไปมึงก็ บอกมันด้วยให้มันกลับมาอยู่บ้าน โอ้โหผมได้ยินนะโอ้ อะไรแท้มันมีแค่คนเดียว คุณคิดว่าแม่คุณร้องไห้นี่เสียใจนี่ มันเป็นเรื่องปกติเหรอมันต้องสะสมมาตั้งนานแล้ว นั่นแหละ ผมพยายามพยายามอยากให้ทุกคนคิด แม่กับพ่อต้องมานั่งรอดูลูกกลับบ้านเทศกาลหรือ เวลาไหนก็แล้วแต่ เห็นลูกคนอื่นเขากลับหมด แต่ลูกเราไม่กลับ แม่อุตส่าห์เตรียมอาหารรอเตรียม ของที่เราชอบรอ แต่ไม่เห็นรอยเท้าแม้แต่สัก คิดจะย่างกายเหยียบเข้าไปในบ้านตัวเองเลย เขาก็เสียใจแล้วเขาก็ต้องไป ถามบ้านผมเห็นไหม นั่นแหละพยายามให้ทุกคนเข้าใจเวลาเราติดพนันติดอะไรเนี่ย พยายามให้คิดถึงแม่กับพ่อไว้ สงสารเขาแล้ว เราจะเป็นคนใหม่แล้ว เลิกให้มันได้จริงๆอะไรที่ผ่านมาก็ปล่อยมันไป หรือไม่ก็บางคนนะอันนี้คือผมเปรียบเทียบนี่คือเด็ก สมมติผมเปรียบอันนี้เป็นขนมเอลเซ่ อย่างทุกคนเคยเห็นเนาะซองละห้าบาทเนี่ย ผมซื้อใส่กระเป๋าไปเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมไปดูเรือดูอะไรกันแล้วแต่อย่างที่ผมเคยบอกพวกคุณเนี่ย เวลาเจอเด็กผมก็จะให้ อย่างน้อยเราทำความดีตลอดทางที่เราไปมันก็ยังดีดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย ทำไมเด็กชอบกินขนม เพราะมันเป็นสิ่งที่ เด็กทุกคนต้องมีความใฝ่ฝันอยู่แล้วคืออยากได้ขนม จะอร่อยไม่อร่อยคือต้องได้ไว้ก่อน แต่มันจะมีอยู่เด็กคนหนึ่ง ที่ผมไปทางสามโคกอ่ะ ผมขับมอเตอร์ไซค์ไป ผมเจอบ่อยแล้วผมก็ให้ขนมบ่อยแล้วทีนี้เพื่อน ของเด็กคนนี้ ก็บอกกับผมว่า นี่มันต้องไปให้มันหรอกมันชอบมาแย่งขนมผมกินในแต่ละวันเลยก็ตามภาษาเด็กเนาะผมก็เลยบอกว่าไม่ได้ ก็ต้องให้ทุกคน จะไม่ให้ไม่ได้หรอก ทีนี้ ผมผ่านไปทีไรผมก็ จะเจอน้องบ่อย แล้ววันนั้นปรากฏว่าเห็นเดินอยู่ตรงทางพอดีก็เลยไปจอดรถแล้วก็ให้เงินให้ยี่สิบบาทน้องก็เลยยกมือไหว้ แล้วผมก็ถามว่า ทำไมถึงพี่เอาขนมมาแจกเราทำไม ทุกคนต้องบอกว่าไม่ให้เรากินเพราะว่าเราชอบไปแย่งขนมเขากินเพราะอะไร ผมไม่มีตังค์ น้องบอกว่าผมไม่มีตังค์ เอ้า แล้ว พ่อกับแม่เราไม่ได้ให้เราไปทำเอ้ยไปกินขนมที่โรงเรียนเหรอ แม่ผมตายแล้ว พ่อผมก็ไม่มีโอ้โหคุณ คำพูดมันออกมา สะเทือนใจผมเลยอะเอาแล้วเราอยู่ยังไงอะ ผมอยู่กับยาย โอ้โห แล้วผมก็บอกว่าเอาแล้วยายเราทำอะไรอ่ะ ก็ยายก็เก็บขวดแล้วก็เก็บพวกผักตำลึงนี่แหละขายให้แก่คนแถวนั้นถ้าไม่มีก็ ผมก็ไม่ได้เงินไปกินขนม แล้วผมก็บอกว่า แล้วเราอยู่บ้านตรงไหน เดี๋ยว พี่จะไปส่งอะไรเงี้ย น้องก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ผมมาผมก็ขับไป ปรากฏว่ายายเขาก็อยู่ แบบ กระต๊อบกระต๊อบนี่แหละคือไม่ใหญ่มากเหมือนไม่ใช่ที่ตัวเองเหมือนไปอาศัย ที่ของใครไม่รู้ทำ กระท่อมนอนอะไรเงี้ยกระต๊อบนอน ผมก็เลยยกมือไหว้ยายเขาว่าผมมาส่งเด็กน้อยนะไม่มีอะไรเพราะผมเคยให้ขนมบ่อย ยายเขาบอกว่ามันดื้ออย่างนั้นเนี้ยไม่เป็นไรยายเด็กดื้อมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามันต้องได้รับความอบอุ่นในเวลานั้น ผมก็เลยไม่เสียดายเงินแบงค์ห้าร้อยของผมใบนั้น ผมเลยให้ยายเก็บไว้ให้เด็กน้อยเพราะว่า อยากให้มันมีขนมกินเหมือนเด็กคนอื่นเขา ซึ่งมันเป็นหัวแหลมๆในเด็กคนนั้นแต่ตอนนี้เด็กคนนั้นไม่อยู่แล้วคือยายเขามี ญาติพี่น้องเขารับไปอยู่ที่ สิงห์บุรี แล้วผมก็ไม่ได้เจอเด็กคนนั้นอีกแล้ว นั่นแหละเห็นไหม คนเรามันไม่ได้มีคุณภาพชีวิต ที่ดีเหมือนกันหมด ไอ้ผมตอนนั้นถึงกับอึ้งเลยที่ได้ยินแบบ เด็กคนนั้นตอบมาแม่ก็ตาย พ่อก็ ไปไหนก็ไม่รู้คืออาจจะ แม่ไปอยู่พ่อก็ไปอย่างเงี้ย โหคุณลองคิดดูดิแล้วไม่มีเงินก็ต้องไปขอขนมเขากินอย่างเงี้ย พอหลังจากผมให้แบงค์ห้าร้อยวันนั้นแล้ว สารพัดขนมเลยรอบนี้ ผมทำงานได้ แต่ละเดือนเนี่ย จัดให้เลยเอลเซ่มาม่า จัดหนักอ่ะ คุณว่า สี่พัน เนี่ยคุณว่าเยอะไหมต่อเดือนน่ะ แล้วแม่ผมก็บอกกับผมว่าที่บ้านนะว่าให้ไปเลยเด็กอ่ะ ให้มันได้กินให้อิ่มไป นั่นแหละ ผมไม่เสียดายเงินตรงนั้นเลยอ่ะ แล้วนมอะไรผมซื้อให้หมด เพียงเพราะไม่อยากเห็นเด็กคนหนึ่ง ต้องอมมือ นั่นแหละก็ ขอให้น้องมันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแหละขอให้เป็น ผู้ใหญ่เรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วแหละ นั่นแหละเห็นไหมชีวิตของคนเราอ่ะ มันก็ ไปในทางที่ลบและบวกได้เหมือนกัน ขอให้เราตั้งใจ เลิกพนันกันให้ได้ทุกคนนะครับคิดถึงคนที่เขาลำบากกว่าเราคิดถึงพ่อกับแม่ให้มากที่สุดแล้วก็ฟังเสียงสองเสียงว่าเสียงไหนอ่ะมันมี ค่ามากที่สุดแล้วมันสามารถอยู่กับเรา มากที่สุด ไอเสียงพนันเสียงอะไรที่มัน เย้ายวนอารมณ์เราล่อใจเราเนี่ย มันอยู่กับเราไป ได้ตลอดคงกระพันอยู่แล้วแต่ไอเสียงที่พ่อกับแม่เขาพูดกับเราทุกวันน่ะนั่นคือเสียงที่อยู่กับเราได้ไม่นาน คุณจำเอาไว้ และเสียงที่อยู่กับเราได้ไม่นานส่วนมากมันจะเป็นเสียงที่ มีคุณค่าที่สุดและมีพลังที่สุดเพราะฉะนั้นให้เรา เก็บเสียงเหล่านี้ มาไว้ถ้าวันใดวันหนึ่งอยากเล่นหรือมือเอาไม่อยู่แล้ว เปิดพร้อมๆกัน เดี๋ยวน้ำตาของคุณมันก็ไหลออกมา เวลาเราโทรไปบ้าน ส่วนมาก มันอาจจะมีแต่คำโกหก ที่แฝงไปด้วยใจแหละที่คนทางบ้านเขามาบอกเรา เราว่า เขากินข้าวแล้วเขาอาจจะยังไม่กินทุกอย่างมันจะสวนหมด เพื่อเป็นผักชีโรยหน้า ตอบมาทุกอย่างให้มันดูเรียบง่ายหมดเพื่อไม่ให้เราเป็นห่วง แต่ในชีวิตจริงมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นด้วยตาของเรา แล้วลงมือปฏิบัตินำความรักความอุ่นไปให้ ผู้มีอุปการะคุณหรือพระอรหันต์ของเราทั้งสองคนเห็นว่าเราทำได้และเลิกพนันได้ในปี สองห้าหกเจ็ด กันทุกๆคน โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป อี พี ที่หกสิบสอง เพียงเท่านี้นะโดยสังเขปพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องมาณ ที่นี้ด้วยอาจจะฟังไม่เข้าใจในบางประโยคแต่ก็พูดออกมาจากใจจริงนะครับหวังเพียงให้ทุกคนเลิกพนันได้ ลงมือให้เต็มที่นะครับผมอย่าไปสนใจมันเลย หวังว่าทุกคนทำได้กันทุกๆคน โอเคนั้นผมต้อง ลาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ